สวัสดีครับผม ผมนัทครับ ทุกคนคงสงสัยว่าคลิปนี้เป็นคลิปอะไรโปรดดูชื่อคลิปครับ นั่นแหละฮะจุดประสงค์ นี่คือการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ศิลป์ส่งอาจารย์ยังไงนะครับ ให้ดูเท่จ๊าบ และก็ตึง ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยทำก็ตาม เอาละฮะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า ทุกคนรู้จักประวัติศาสตร์ศิลป์ทั้ง ยี่สิบ ยุคไหมครับ ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร แม้ผมจะเรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยสวนสุนันทา หรือเรียกง่ายว่า วี ซี ดี ยังไงก็ตามแต่นะครับ ผมก็ต้องหาข้อมูลอยู่ดี งั้นไปเริ่มในยุคแรกกันเลยดีกว่า ยุคแรก โกธิก ศิลปะโกธิกเป็นศิลปะที่เกิดในยุคยุโรประหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบห้า มีศูนย์กลางที่ฝรั่งเศส คำว่าโกธิกเริ่มใช้ครั้งแรกโดยนักวิจารณ์ศิลปะสมัยฟื้นฟูศิลปะวิทยาตอนปลายของอิตาลี เรียกรูปแบบของศิลปะที่เกิดในยุคยุโรปช่วงเวลาดังกล่าวว่าโกธิก ที่เป็นผลงานของพวกกอต แฟรงค์ ลอมบาร์ก และผองเพื่อน ซึ่งต่างเป็นชนเผ่าป่าเถื่อนและความเจริญทางศิลปะวิทยาการ และที่สำคัญเป็นชนเผ่าที่ทำลายจักรวรรดิโรมัน ดังนั้นถ้อยคำสำเนียงหรือนัยยะที่ใช้เรียกศิลปะโกธิก จึงเป็นการเรียกขานที่บ่งบอกไปในทางที่เย้ยหยันมากกว่าชื่นชม นี่แหละครับโกธิก บาโรก ศิลปะแบบบาโรกจะเน้นหนักไปทางธรรมชาติ แสดงความอ่อนไหว มีลวดลายประดิษฐ์มาก ซับซ้อน จัดได้ว่าเป็นยุคที่มีการสร้างสรรค์งานศิลปะเพื่อการแสดงออกที่เรียกร้องความสนใจมากเกินไป ส่วนการประดับตกแต่งมีลักษณะฟุ้งเฟ้อเกินความพอดี คำว่าบาโรกมาจากภาษาโปรตุเกสที่แปลว่ารูปร่างของไข่มุกที่มีรูปทรงที่บิดเบี้ยว เป็นคำใช้เรียกลักษณะงานสถาปัตยกรรมและจิตรกรรม ที่มีการตกแต่งประดับประดาและให้ความรู้สึกอ่อนไหว เรียลลิสต์ ศิลปะกลุ่มเรียลลิสต์มีความเชื่อว่าความจริงทั้งหลายคือความเป็นอยู่จริงๆของชีวิตมนุษย์ ดังนั้นศิลปะกลุ่มนี้จึงเขียนภาพที่เป็นประสบการณ์ตรงของชีวิต เช่น ความยากจน การปฏิวัติ ความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยการเน้นรายละเอียดเหมือนจริงมากที่สุด Impressionist ศิลปะแบบ Impressionist จะมุ่งเน้นถึงการวาดภาพที่จับต้องสายตาสัมผัสรับรู้ในช่วงเวลานั้น และจะมีการแยกแยะสีที่จะเข้ามาประกอบกันเป็นแสงที่ส่องสิ่งต่างๆ ทำให้เกิดพื้นผิวภาพที่เต็มไปด้วยสีสันที่แปรเปลี่ยน เป็นภาพที่เต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่ง คิวบิสต์ งานศิลปะแบบคิวบิสต์ คือการที่ศิลปินเข้ามาจัดระเบียบให้กับธรรมชาติ หรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัว โดยการนำเอารูปทรงเรขาคณิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรงกลม ทรงกรวย หรือทรงกระบอก มาปรับเปลี่ยนให้รับกัน โดยที่จะไม่มีการแสดงอะไรที่ชัดเจนให้เห็นว่าอะไรเป็นอะไร แต่ขณะเดียวกันในภาพก็ยังมีเนื้อหาอยู่ โรโกโก เป็นผลงานศิลปะที่สะท้อนความโอ่อ่าหรูหรา ประดับประดาตกแต่งที่วิจิตร ละเอียดละออ ราวกับเทพนิยายโบราณ ความรื่นเริง ยินดี ความรัก กามารมณ์ นี่แหละครับโรโกโก นีโอคลาสสิก เป็นรูปแบบศิลปะที่อยู่ในระยะหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างสมัยใหม่กับสมัยเก่า ภาพเขียนจะสะท้อนเรื่องราวอารยธรรม เน้นความสง่าของรูปร่างทรวดทรงของคน และส่วนประกอบของภาพ มีขนาดใหญ่โต แข็งแรง มั่นคง ใช้สีกลมกลืน มีดุลยภาพของแสงและเงาที่งดงาม โรแมนติก ศิลปะแบบโรแมนติกเป็นศิลปะรอยต่อจากแบบนีโอคลาสสิก แสดงถึงเรื่องราวที่ตื่นเต้น เร้าใจ สะเทือนอารมณ์แก่ผู้พบเห็น ศิลปะโรแมนติกมีความเชื่อว่าศิลปะจะสร้างสรรค์ตัวของมันเองได้ด้วยคุณค่าทางอารมณ์ของผู้ดูแล Post Impressionist ศิลปะแบบ Post Impressionist จะไม่เลียนแบบมาจากสิ่งที่เป็นจริงโดยการสร้างรูปทรงใหม่ แต่นำวิธีการทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ เช่น การระบายสีด้วยเทคนิคขีดขีดจุดจุด เน้นสี แสง เงา ให้เกิดมิติ บรรยากาศ ความงาม และความประทับใจ ส่วนศิลปินในดวงใจของชาวศิลป์ก็ได้แก่ แวนโก๊ะ ผู้เป็นหนึ่งของยุคเลยก็ว่าได้ ก่อนจะจบบทนี้ขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งบทจากแวนโก๊ะ ศิลปะไม่มีถูกหรือผิด มีแต่จะถูกใจอาจารย์หรือไม่ ก็เท่านั้นเอง แวนโก๊ะ ไม่ได้กล่าว ฟิวเจอริสต์ เป็นขบวนการศิลปะและสังคมที่มีจุดกำเนิดที่ประเทศอิตาลี ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ เน้นด้านความเร็ว เทคโนโลยี เยาวชน ความรุนแรง และหัวข้ออย่างเช่น รถยนต์ เครื่องบิน และหมวดอุตสาหกรรม เป็นการเชิดชูสมัยนิยมและมีจุดประสงค์เพื่อปลดปล่อยอิตาลีจากอิทธิพลในอดีต Abstract หรือนามธรรม Abstract นั้นศิลปินจะแสดงออกโดยการสร้างรูปทรงจากธรรมชาติให้ง่าย ปล่อยให้รูปทรงปรากฏขึ้นตามลีลาหรือกลวิธีในการแสดงออก บางครั้งก็สร้างรูปทรงให้ปรากฏขึ้นจากความคิดอันเป็นนามธรรม ศิลปินสร้างเส้นรูปทรงสีจากการใช้ญาณวินิจฉัย โดยไม่ต้องพึ่งเส้นรูปทรงสีจากธรรมชาติ การแสดงออกเป็นผลจากพลังจิตใต้สำนึกตามเส้นทางของจิตวิทยา กลวิธีของการแสดงออกได้แก่ การใช้สีราด หยด หยอด ใช้แปรงละเลง ระบายอย่างหยาบกร้าน การสาดสี เซอร์เรียลลิสต์ ศิลปะแบบเซอร์เรียลลิสต์ ลัทธินี้แสดงความคิดเห็นความเจริญด้านความคิด ทางลัทธิของศิลปะมีส่วนทำให้อิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ และศิลปศึกษาเป็นอันมาก ดั่งเช่นลัทธิเซอร์เรียลลิสต์ของกลุ่มศิลปินสมัยใหม่อีกกลุ่มหนึ่ง ป๊อปอาร์ต ศูนย์กลางความเจริญด้านศิลปวัฒนธรรมที่อยู่ยุโรปยาวนานร่วมพันๆปี นับตั้งแต่ยุคกลางมา แต่พอมาถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ฝั่งอเมริกาก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจ และวัฒนธรรมของอเมริกาก็ส่งผลกระทบต่อคนทั้งโลกอย่างไม่น่าเชื่อ ด้วยวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดเป็นสื่อนำภาพยนตร์ ก่อให้เกิดดารา แฟชั่น การโฆษณา และเพลงประกอบ ซึ่งล้วนแต่ส่งผลกระทบต่อชีวิตคนรุ่นใหม่ไปทั่วโลก ออปอาร์ต หรือศิลปะลวงตา จิตรกรรมแบบออปอาร์ตเริ่มตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งเก้าหกศูนย์ เป็นศิลปะลวงตา เป็นวิธีการเขียนที่คำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างความลวงตาและพื้นผิวของภาพ ระหว่างความเข้าใจและการมองเห็น โดยเฉพาะเมื่อเราจ้องมันนิ่งๆสักพัก แล้วเหลือบสายตาให้เคลื่อนไปจากเดิมเล็กน้อย รูปทรงและเส้นที่วางไว้อย่างเหมาะเจาะจะทำปฏิกิริยากับการมอง ทำให้เห็นว่ามันเคลื่อนไหววูบวาบนิดๆ หรือในบางกรณี ทรงที่จิตรกรสร้างขึ้นจะดูนูนสูงขึ้น เว้าต่ำลง หรือปูดออกอย่างสมจริง ทั้งๆที่มันเป็นเพียงภาพแบนๆเท่านั้นเอง ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ
พี่ครับพี่ครับ มันยังไม่ครบเลยครับ ขาดตั้งหกยุค
ได้ครับน้อง พี่จะเอาของไทยมาสรุปสั้นๆ เพื่อความเข้าใจง่ายแล้วกัน ก็คือ ทวารวดี ศรีวิชัย เชียงแสน สุโขทัย อยุธยา รัตนโกสินทร์ ทั้งหมดเป็นแหล่งกำเนิดพระพุทธรูปหรือเจดีย์และสถาปัตยกรรมของไทยทั้งหมดเลยครับ นี่แหละครับก็คือทั้งหมดของยุค ยี่สิบ ยุค ตัดจบแบบละครไทย บ๊ายบายครับ สวัสดี